พจน์อานนท์ลั่นถึงดาราบางคนไม่เล่นหนังตนไม่ว่าดันมาว่าหนังตนต่ำเรียกได้ว่าขอระแบบหนักๆเลยทีเดียวกับผู้กำกับชื่อดังอย่างพจน์อานนท์ ที่ฝากผลงานหนังเอาไว้หลายเรื่องเลยทีเดียว แต่ไม่รู้ว่าล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอานนท์มิ่งขวัญตาระบุว่า เรียนให้ทราบอยากจะบอกเด็กที่เคยสร้างส่งเสริมกันมาหลายคน เวลาเจอหน้าพี่หรือโทรคุยกันไม่ต้องเสนอตัวว่าอยากเล่นหนังหรือจะเล่นหนังให้ คนรู้จักก็เหมือนกัน ไอ้เราก็นึกว่าอยากเล่นจริงก็เลยหาบทให้เล่นแต่พอจะเอามาเล่นจริงๆคิวไม่ได้ ไม่ว่างไปโน่นไปนี่ ติดโน่นติดนี่ปัญหาล้านแปดอุตส่าห์เลื่อนวันถ่ายให้นะไม่พูดดีกว่าไม่เสียความรู้สึก หนังเราไม่มีพวกคุณก็ถ่ายได้ฉายได้ บุญคุณไม่ต้องมาทดแทนหรอกต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง พี่ไม่ต้องการหรืออะไรทั้งนั้นต่างคนต่างอยู่เพราะเจอแบบนี้มาตลอดเกือบจะชั่วชีวิต เก็บมานานขอระบายสักทีคนรู้จักอีกไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องมาเสนอตัวอยากเล่นเพราะเสียความรู้สึก ลับหลังเอาเราไปด่าปลงอนิจจังมานานแล้วจริงๆ เสียความรู้สึกไม่เล่นไม่ว่าแต่เสือกมาว่าหนังกูต่ำมึงสิต่ำ